Roll bar งานหนานะครับ ก็ใครที่ตามหาอยู่นะครับ ต้องการแบบใช้งานสมราคาราคาไม่แพงมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น original ที่เราทำมาเนี่ยจริงๆ สิบ กว่าปีเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว ที่สำคัญไม่เคยขึ้นราคานะครับ แล้วก็คุณภาพยังเท่าเดิมตลอดไม่เคยลดสเปค ตัวนี้เรียกว่า roll bar A นะครับ ที่เขาเรียก roll bar A ก็คือตรงนี้ครับนี่ครับเห็นไหมมันเหมือนตัว A เลยนะแล้วตัวนี้มีขีดกลางนะครับ ส่วนถัดมาครับสำหรับมือใหม่ออฟโรดนะครับที่ยังไม่รู้ว่า roll bar A คู่ที่เขาเรียกมันคู่ยังไงนะ ก็ ตรงนี้เรียก A เดี่ยวนะครับ ถ้าเกิด A คู่เนี่ยมันจะมีเสาต้นนี้เพิ่มมาอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็คือจะมีเสาสองชั้นทั้งหมดเนี่ยก็คือจะเป็นสามแถวนะครับเขาจะเรียก A คู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่อยากได้ถาด rack นะครับ ก็คือจะมีขาค้ำแล้วก็มี rack ด้วย ตรงนี้ก็ติดต่อเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนใครที่ใช้งานเกี่ยวกับขนเหล็กขนอะไรก็แล้วแต่ที่ ต้องระวังบนหัวเก๋งเนี่ย ผมการันตีเลยว่าตัวนี้แข็งแรงมากๆนะครับ แล้วก็ความโตของแป๊บเราเนี่ยมันไม่เหมือนใครนะครับ ดูตรงนี้เลยนี่ โหมันใหญ่มากเห็นไหมครับ นี่นะนิ้วชี้กับนิ้วชี้ผมเนี่ยทับกันพอดีนะ ก็คือเท่านี้เนี่ย คือคือใหญ่ใหญ่จริงๆนะครับ ตัวนี้สามนิ้วกว่าเกือบสี่นิ้วนะโอเค ก็ถ้าสนใจครับสามารถติดต่อเราเข้ามาได้ครับ มีทั้งบริการติดตั้งและจัดส่งครับผม เบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ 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 ครับผม